ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดีพารวย ทุกผู้ทุกคนครับ ครับเมื่อนี้นะครับเป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีสิบ เดินทางมานะครับ เดินทางมาพาพี่พ่อน้องเฮานะครับพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาตาม ลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเฮ็ดไก่สีแล้วแล้วเด้อ ครับ องค์ปู่ใหญ่นะครับ ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับบ่เกินปีหน้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฉลอง ปู่ใหญ่นะครับ โอ้งามครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเป็นสร้างเบิด ประมาณ เก้าล้านถึงสิบล้านนะพี่น้อง เอฟ ซี เอาเสี้ยนนาดีสิพาพี่น้องเฮานะครับเขาไปตาม ลาวพัฒนานะครับของปู่ขุนนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเสี้ยนนาดีสิพาเดินทางเขาไปหาปู่นำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี
ก็เลยบ่หัวซ่าไหม
เอาเขาไปหาปู่นำกันครับพี่น้อง เอฟ ซี
เลยบ่จริงเลย ออกมามันเอาเลย
เลขใหญ่ก็แตกที่ปู่
ไอ้เนี่ยก็แตกตัว
โอ้ยบ่ได้มาตามนี่ละผมค่า
เบิ่งไปเตรียม
หาซื้ออุปกรณ์ให้สร้างอยู่สร้างเฮ็ดเฮือนใหม่ ก็เลย บ่ได้มา เอาพี่น้อง เอฟ ซี รอบนี้นะครับมาตามลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับรอบที่แล้วเขาบ่ปู่ลาวพัฒนาเพราะว่าผมก็บ่ได้มาตาม
รอบรอบที่แล้วเขา เขาเขาหลุด
เขาเรียกรูดเรียกวิ่งมันบ่
เลขหลุดกับเลขวิน
เรียกเวียน
เลขวินกับเขา
โอ้ครับ
มันเลข รอบที่แล้วมันเลขวิน นี่นะเบิ่งกัน รอบกระดาษใบเก่ามันเอาจุดทิมแล้วมื้อเช้านี่
ครับ
เลขวินมันมี รอบที่ผ่านมามันเลขวินมันใบใดเนาะบัดนี้เดี๋ยวเบิ่งกัน เลขวินมันมีอยู่ มันออกหนึ่งมันออก มันออกศูนย์เก้าหกสี่เจ็ดแปดมันวะ
ครับ
นี่เลขวินมันมี ศูนย์หนึ่ง ว่าแมนตัวนี้ว่าแมนศูนย์หนึ่ง เลขวินมันมี แล้วก็หกสี่มันมีศูนย์หนึ่ง นี่ตัวใดว่าเลขวินเขียนมาอยู่ดิ นี่เลขวินมันนี่
โอ้ตัวนี้บ่ปู
เออบ่มันบ่แมน
บ่แม่นอันนี้ผลออกบ่แม่นบ่
ปลดออกแล้ว
ครับ
ปลดออกแล้วตัวนี้
แม่นนี่บ่เลขวิน
บ่อันนี้ตัวไม่ตัวไม่ มันฉีกขาดไปละเลขวินบ่มี
เอารอบไม่รถปู
เอารอบไม่แล้วนะ
ครับ
แต่ว่าอันผู้เบิ่งผู้ติดตามเห็นอยู่หรอก
ครับ
ว่าพญายแต้มก็ไปอยู่ เอารอบไม่เลยเนาะ
ครับ
หันมานี่หันมาทางนี้ก็ได้ไม่เขียนบ่มีแผ่นมานำติ เอาตั้งลงรถว่ามี มันฉีกออกไปแล้ว รอบนี้ ทำไมมีหกมีหกกับสี่เขาเขาวิ่น แล้วก็เขาวิ่นเขาหลุดแปด เจ็ดบ่มีน้ำมูไหม
ครับ
มัน มันมีเออมันมีหก มันมีบ่มันมี ศูนย์ หก สี่
ครับ
แปดเก้านั่นละ
ครับผม
วันนี้วันที่หยังก่อนละฮะ
วันที่สิบเอ็ดครับมื้อนี้วันอาทิตย์มื้ออื่นวันที่สิบเอ็ดมื้อหวยลาวพัฒนาออกครับ
ที่สิบเอ็ดนะ เราเราพัฒนา เออเราพัฒนา ว่าเขียนที่เขียนผิดเลยเอาเปลี่ยนทางนี้ เรา ในเมื่อคมไว้ว่ามีแท่น <laughs> พัฒนา พัฒนา สิบเอ็ด มีหน้าโอ้ยจะเป็นลมพัดดีไว้ที่พัดหนังสือนี่หมดมันจะบ่เห็นแล้ว พัฒนาสิบเอ็ด งวดนี้มันใจก็ทีเดียวดิ
มั่นใจครับที่ปู่
แม่น มันใจให้ลูกศิษย์จัดหนักเลย สิบหก มีหน้าเนาะ
ครับ
ไอ้สิบเอ็ดมีหน้าเนาะ
ครับสิบเอ็ดมีนาคม
อืม
ตัวย่อก็ได้ปู่
ก็
ครับ
สอง ห้า หก เจ็ด เอาเลขเลขวินน้ำเนาะเลขเคียงเนาะเลขเคียงเลขตั้งหลักมันให้เขาเจ้าเอาไปหมุนเอาหาเทียเขาจับให้เพิ่นบ่ถือกันว่า
ครับครับเอาเอารุ่นปู่ ครับปู่
วิ่งบนรางวิ่งบนราง บนราง บนราง ศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้า แปดเก้า เลขวิ่ง วิ่ง เก้ากับสอง รูด ก็ก็เก่ามันเข้าหลายกับหลายตัวเถอะดิเสียนน่ะดี
โอ
เลยสิให้มันเด่นเป็นตัวเด่นเลย
้ เด่นเก่าเลยบ่ปู่
มันคุ้มมากเลยไหม
อืม
แต่ก็จักสิเป็นจังไดดอกเนาะก็ไปตามมันเนาะตามมัน
ครับครับครับ
ตามคำนวณ
ไปตามสูตร ตามสูตรเนาะปู่
ตามสูตรของมัน จับคู่ ก็ว่ามันคักเงี้ยล่ะ หกเจ็ด หกเก้า หกเก้า หกเก้าแล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์เก้าสอง เก้าสอง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสามเก้าเจ็ด เก้าแปดสิตัดว่าน้องให้เสียลงรถให้มันหลายเอาลงแล้วเนาะ
เอาลงรถปู่ ครับ
เก้าสองเก้าสาม เก้าเจ็ดก่อน
เพราะว่าสายหลุดเก่านี่มันมีโอกาสไม่แล้วนะปู่
เก้าเจ็ด ว่าที่ตัดออกสินี่เก้าแปด <laughs> คือว่าซ้ำให้รูดเก้ามันมันหกหกมันมาแจมอยู่กับศูนย์มาแจมอยู่กับสามมาแจมน้ำแน่นะ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้าแปด เลขสามตัวก็มี เอาไป สองสามหางเนาะสามตัวสาม
ครับ
เก้า ศูนย์ ว่ามันล้านคนแล้วเสียนนาดีเอก
รอบนี้สิปู่
ลักเก่าเออแม่น
โอ้พี่น้องเอฟ
จักจิแตกอยู่ตัวใด
ซี ครับ ปูเด่นเก่าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
ว่ามันล้านนะลูกเก่ามาเลย
เด่นเก้ารูดเก้าเนาะปูเนาะ
ก็เสียวเก่าสองลงมันตะเกาปูมันเหล็กวิ่งมันเอากอดข้อกันเลยแม่นว่าก็เลยเอาลงมาตามนั้น
ครับ มานำกันเนาะปู
มันให้มันมาน้ำกันแต่อะไรมามันสิมาน้ำกัน
ครับมันเที่ยวดีอยู่เก่าสองปูเล่า
เก้าสอง หกเก้าสอง ท่านไปสิเบิ่นก็คือเก่าเก่าโลดเว้าจังสิบ่ได้เขียนลงให้เด้อ
โอ้ครับครับเอา
บอกให้ฟังไปสิลง
เก่าเก่าสายหลุดหลุดเต็มอยู่แล้วปู
ไผสิ ลงเบิ่นก็คือเก่าเก่าไปเลย จัดไปเลยเก่าเก่าตัวเดียวล่ะวันจันทร์ตะเก่ามันมาดีเนาะ
ครับ
เลขเลขโดดเนาะ
เลขเลขเบิ้ล
เลขเบิ่นนะ
เลขเบิ้ลระวังให้ดีพี่น้อง เอฟ ซี เพราะบ่ได้เบิ้ลโดนแล้ว ครับ
เบิ้ลก็คือเก่าๆนั่นละเอาโลด
โอ้ถามมาเบิ้ลก็เก่าเก่ามันบ่ปู
บ่เขียนลงให้เด้อบอกซื่อๆ
ครับ เอาพี่น้อง เอฟซี
ฟังเอา
ผู้ใดเลื่อนผ่านคลิปบ่เห็นนะครับ
บ่เห็นบ่ฮู้
บ่รู้นะครับ
บ่ได้ผ่านเบิ่งผู้ใดแง้มเบิ่งสิบ่ฮู้คำเว้าแต่แฮ่งบ่เขียนลง
<laughs> ครับ
บัดนี้ก็ สิเด่นน่ะเน้นตัว
ปูเน้นให้บ่ปู
บัดนี้ก็สิ เน้นเอาตัวเดียวเลยเนาะซึ่งมันเป็นตัวรองเลยเนาะ
ครับผม
ตัวเดียวเลยจัดเต็มๆเลย
เอา เขียนเขียนพี่น้อง เอฟซีเก้าสอง
เก้าสอง
เลขสามตัวก็หกเก้าสองที่ปู
แม่นอันซุ่มนี่ก็แม่นตัว
เอาพี่น้องเอฟซีได้เขียนเขียนแล้วนะครับลาวพัฒนา
เป็นตัวสำรองได้หมดกลุ่มนั้นแต่ว่าตัวนี้คันจะไปเขียนขีดลงไปหลายจับ มันสิคือจังสิบ่ตัดสินใจนะนะตัดสินใจแล้ว
ครับ
คือเป็นเก้าสองอย่างเดียว
ครับ
ก็เอาหมดนั่นแหละอย่าถิ่มเถอะ
ครับ
ที่ว่าโอ้ยตัวสำรองก็
บุญบ้านปู่เพิ่นมีการบวชชีพราหมณ์อยู่บ่ปู่
บ่ทันหูจักมิดอยู่
โอ้
แต่ว่ามีหมอลำสองเวลา
โอ้
บ่ทันมีงานพุทธาภิเษกยังบ่มี
ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับลาวพัฒนาปู่ขุนนะครับวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับบนล่าง เลขติดเลขวิ่นนะครับศูนย์ สอง สาม หก เจ็ด แปด เก้านะครับ วิ่งเก้าเน้นๆนะครับล่องสองนะเป็นบ่ปู
แม่น
เอามานำกันบ่ปูเก้าสอง
เป็นตัวกอดข้อกันเลยนะให้เอามาเขาวิ่ง
ครับ ครับจับคู่ก็มีหกเจ็ดนะครับหกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์นะครับ หกเจ็ดก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี กลับหัวเป็นอาจจะตำรัฐบาลไทยก็ได้นะครับหกเจ็ดปูกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับหัว
มันเป็นตัวนั้นแหละเรียกเกาเกาเก็ตลงไปเลยนะ
ครับ เน้นๆเก้าสองนะครับตัวร่องก็มีเก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ
สองมันมาตัวเดียวเย็นกี่ดีอยู่ก็เลยเอาลงมาใส่
ครับ
กับเก่าหมู่นั้นมันมาปนกันอยู่
ครับปู เอาพี่น้อง เอฟ ซี เลขสามตัวสามเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสามแล้วก็หกเก้าสองครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาหลอดนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮ้าโชคมันไปนำกันกับลาวพัฒนาปู่ขุนเด้อพี่น้อง เอฟซี
เดี๋ยวก่อนมันเขาวิ่งกับลูด
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
รอบนี้มันสิแตกกันละ
เซียนนาดีก็มาตามให้พี่น้องเฮาแล้วนะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับกราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร